เผยโฉมลูกทั้ง 3 นางบี ลูกคนที่ 4 มีกับอ้ายสติ๊ก เผยโฉมลูกทั้ง 3 นางบีทิ้งอยู่กับสามีเก่า เจอหน้าครั้งแรกหลังห่างจากอกหลายปี สุภาวดีไลลานีบูเตเลอ หรือนางบีภรรยาดิมิทรี ปาสกาล เจอรา อองรีบูเตเลอ หรืออ้ายสติ๊กเจ้าของแบรนด์ Be Easy Brand หรือแบรนด์นางบีที่โด่งดังบนโลกออนไลน์ กับการใช้ชีวิตแบบชาวบ้านนาขายความฮากับสามีหนุ่มชาวฝรั่งเศส ช่วยกันทำมาหากินจนร่ำรวย เปิดบ้านหรูมูลค่า 30 ล้าน กว่าจะมาเป็นเจ้าของแบรนด์ลำบากมากค่ะ บ้านก็ไม่มีอยู่นะคะตอนเด็กๆ พ่อแม่ก็พาไปหาเก็บขยะ ส่วนเสื้อผ้า พ่อแม่ก็ไปหาขอคนอื่นมาให้ และน้องๆใส่ญาติพี่น้องของเราเองก็ดูถูกนะคะ พ่อไปเก็บดิกชันนารีเก่าๆ พ่อยื่นให้ พ่อหวังว่าสักวันหนึ่งหนูคงจะได้ใช้ นางบีน้ำตาคลอเล่าต่อว่าหลังจบม.3 ตัดสินใจเข้ากรุงเทพมาแอบทำงาน ยอมรับค่าจ้างที่ถูกกดให้ต่ำกว่ารายได้ขั้นต่ำเพราะต้องการเงินส่งกลับไปให้ทางบ้าน อายุไม่ถึง 18 ปีเขาไม่รับทำงานไปแอบทำงานตัดเศษได้ค่าจ้างจากวันละ 120 ได้วันละ 80 บาทก็ต้องยอมรับ เพราะว่าอยากทำงานอยากมีเงินใช้ช่วยเหลือครอบครัว บอกต่อว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้มีความคิดอยากเป็นเจ้าของธุรกิจมีแบรนด์เป็นของตัวเอง เกิดจากหลังจากไปทำงานฝ่ายขายอสังหาริมทรัพย์ที่จังหวัดภูเก็ตและได้พบรักกับอ้ายสติ๊ก สามีคนปัจจุบันเวลาเราขายคอนโดขายบ้านได้ได้เงินเยอะนะคะ แต่ภาษีสังคมสูง เสื้อผ้าหน้าผม เครื่องสำอางปาร์ตี้ ไปเลี้ยงตอบแทนลูกค้า เพื่อที่จะได้ connection อื่นๆมาอีก ก็เลยไม่มีเงินเก็บ เคยผ่านการแต่งงานกับอดีตสามีชาวต่างชาติมาแล้ว และมีลูกด้วยกัน 3 คนก่อนแยกทางกัน เพราะทัศนคติไม่ตรงกัน ระหว่างทำงานที่ภูเก็ตก็คบหาดูใจกับอ้ายสติ๊ก ซึ่งทำงานเป็นติวเตอร์ด้านการลงทุน พอมาเที่ยวที่บ้านช่วงหน้าฝนเห็นทุ่งนาเขียวขจีก็ชอบ เขาบอกว่าถ้าทำงานไม่พอใช้ เรากลับมาอยู่สุรินทร์กันไหม เธอเล่าต่อว่าหลังจากจดทะเบียนสมรสกับอ้ายสติ๊กกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด มีความหวังว่าจะรวยได้กับการทำงานแต่ลงมือทำจริงๆ ทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่หวัง จนตอนนี้เธอได้สามารถตั้งตัวและเป็นนางบีอ้ายสติ๊กแบบที่ทุกคนได้รู้จักด้วยความสามารถ และความพยายามของเธอเอง อีกทั้งตอนนี้เธอและอ้ายสติ๊กได้วางแผนเพื่อจะมีลูกคนที่ 4 ด้วยกัน รอฟังข่าวดีของทั้งคู่ได้เลยค่ะ ยกให้เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ทั้งน่ารักและตลกมากๆ พอทุกครั้งเวลาทั้งสองโพสต์คลิปเรามักจะเห็นว่าอ้ายสติ๊กจะยอมทุกอย่างจนแฟนๆต่างพากันสงสัยว่าเป็นเรื่องปกติของคู่นี้หรือไม่ เพราะอ้ายสติ๊กตกอยู่ใต้อำนาจหญิงไทยแบบ 100% เลยล่ะค่ะ